สวัสดีครับ พบกับผมโด่งครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่งนะครับ ผมก็มีหัวข้อที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้น่าจะเหมาะสำหรับตัวแทนประกันชีวิต แต่จริงๆแล้วเหมาะกับ ทุกๆคนนะครับที่ทำธุรกิจนะครับ แต่ว่าผมก็อาจจะยกตัวอย่างที่ตัวแทนประกันชีวิตที่ต้องฟังนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ หัวข้อในวันนี้คือ โลกนี้นะครับ ในโลกนี้ครับมีอยู่2เรื่องที่ตัวแทนประกันชีวิตต้องรู้ หรือนักขายประกันชีวิตต้องรู้ หรือนักขายทั่วไปที่ต้องรู้นะครับ ซึ่งจะนำสู่ความเข้าใจ นำสู่ความสำเร็จและความร่ำรวยและการประสบความสำเร็จในการขายและงานขายทั่วไปเลยนะครับ หัวข้อนี้คือ อะไรนะครับ ผมอยากจะบอกตัวแทนทุกท่านนะครับ แล้วก็นักขายทุกท่านในทุกอาชีพนะครับ บนโลกนี้นะครับ มีอยู่แค่2เรื่อง ผมไม่ได้คิดเองนะครับ2เรื่องนี้คือขอโทษนะครับ เรื่องของมึงกับเรื่องของกูโปรดฟังอีกครั้งนะครับ บนโลกนี้มีอยู่แค่2เรื่องครับ คือเรื่องของมึงกับเรื่องของกู ฟังแล้วอาจจะดูไม่สุภาพ แต่ขออนุญาตนะฮะผมบอกตั้งแต่คลิปแนะนำตัวแล้วนะครับ ว่า ผมจะพูดแบบกันเองสบายๆฉบับชาวบ้าน นะครับ ก็อาจจะมีสมัยพ่อขุนรามบ้างนะครับ ในโลกนี้มี2เรื่องคือเรื่องของมึงกับเรื่องของกูจริงๆนะครับ ผมอยากจะเล่า ประสบการณ์เรื่องหนึ่งนะครับ มี ยายแก่คนหนึ่งนะครับนะฮะยายแก่คนหนึ่งนะครับ ขึ้นรถเมล์นะครับ ยายแก่คนนั้นนะครับ เขาก็ เป็นคนบ้านนอกเนาะก็มีของฝากของหิ้ว แล้วก็เป้สะพายกระเป๋าเยอะแยะไปหมดนะครับ มีของฝากผลไม้แบบบ้านๆคนบ้านนอกนะเข้ากรุงนะครับยายคนนั้นก็ขึ้นรถเมล์ก็โบกรถเมล์นะครับ ยายคนนั้นก็ ขนของขึ้นรถเมล์โอ้โหพลุงพลังเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ไอ้กระเป๋ารถเมล์ก็บอกโหยาย ขึ้นเร็วๆหน่อย นะครับ มันทำฉันช้านะครับ ยายก็บอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ เรื่องของกูนะครับยายก็ขนของขึ้นไปบนรถเมล์เต็มไปหมดเลยนะครับ กระเป๋ารถเมล์ก็บอกว่าโหยาย ของเต็มไปหมดแล้วเกะกะรถเมล์ไปหมดยายก็บอกว่า เรื่องของมึง <laughs> นะครับโอ้โหยายแล้วของเต็มไปหมดเนี่ย นะฮะบนรถเมล์แล้วคนอื่นเขาไม่มีที่กันยายตอบว่าอะไรรู้ไหม เรื่องของมึงนะครับโอ้ยายขึ้นมาบนรถเมล์แล้ว นะเก็บแค่3 บาทเท่านั้นน่ะ โหขนของก็ตั้งเยอะแยะยายบอกว่าเรื่องของกูนะครับนะฮะ เอายายชิดในหน่อยครับเดี๋ยวคนอื่นขึ้นไม่ได้ยายบอกว่าเรื่องของมึงนะครับได้ข้อคิดอะไรจากยายบ้านนอกขึ้นรถเมล์ไหมครับนะครับผมอยากจะบอกนักขายทุกๆท่านนะนักขายประกันชีวิตนะครับ หรือนักขายทุกขายสินค้าทั่วโลกเนี่ยนะครับทุกชนิดเนี่ย นะครับหน้าที่ของคนขายคืออะไรครับ หรือหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตคืออะไรครับ หน้าที่ของตัวแทนหรือประกันชีวิตหรือคนขายของสินค้าคือมีหน้าที่นำเสนอครับ นำเสนอสิ่งที่ดีๆ ที่ดีที่สุดที่เหมาะกับ ความต้องการของลูกค้านะครับเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะครับหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตคือนำเสนอสิ่งที่ดีๆหรือผลิตภัณฑ์สินค้าที่ตรงต้องตรงตาตรงใจตรง character ตรงความต้องการของลูกค้าครับนี่คือหน้าที่ของ ตัวแทนประกันชีวิตหรือนักขายนะครับส่วน คุณลูกค้านะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่หรือมันเป็นเรื่องของกูก็คือเนื้อหน้าที่หรือเรื่องของตัวแทนประกันชีวิตนั่นเองนะครับส่วนลูกค้าจะติสินค้าจะเลือกสินค้าจะถามอะไรก็ตามนะครับ มันก็เป็นเรื่องของลูกค้าหรือเรื่องของ มึงไม่ใช่เรื่องของกู โอเคไหมฮะนะครับนะฮะลูกค้าอาจจะขอ ถามหรือจุกจิกหรืออะไรก็ตามนะครับมันเป็นเรื่องของลูกค้าครับแต่เรื่องของกูก็คือเป็นเรื่องที่จะต้องนำเสนอและทำสิ่งที่ดีที่สุด และให้คำแนะนำที่ดีที่สุดกับลูกค้าซึ่งเป็นเรื่องของกูนั่นเองนะครับ หน้าที่ของตัวแทนคือเรื่องของกูที่นำเสนอลูกค้าหน้าที่ตัดสินใจในการซื้อสินค้าคือเป็นเรื่องของมึงคือเรื่องของลูกค้า นะครับเราไม่ต้องไปคิดแทนลูกค้านะครับเราทำสิ่งที่ดีที่สุด มอบให้กับลูกค้าและทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษากับลูกค้าลูกค้ามีหน้าที่อย่างเดียวคือตัดสินใจ จะทำหรือไม่ทำจะซื้อหรือไม่ซื้อเท่านั้นเอง นะครับ อย่าไปคิดแทนลูกค้าและอย่าไปกุ้มใจอะไรนะครับหน้าที่ของกูคือทำให้ดีที่สุดหน้าที่ของมึงคือหน้าที่ของลูกค้ามีหน้าที่ตัดสินใจนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ในโลกนี้มีอยู่แค่2เรื่องคือเรื่องของมึงกับเรื่องของกู เรื่องของมึง อย่าไปยุ่งกับเขาเรื่องของกูคือทำให้ดีที่สุด หวังว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าพูดจาไม่เพราะขออภัยนะครับ ขอให้สู้ๆกันครับและขอให้ประสบความสำเร็จในงานขายกันทุกคนครับสวัสดีครับเย้ เฮงๆเลย